นิทานทุกเรื่องมักแฝงไปด้วยคติสอนใจ วันนี้พี่อันโมนจะพาไปพบกับนิทานเรื่องกระต่ายกับหนู ที่สอนให้รู้ว่า ความโลภมากอาจนำหายนะมาให้ได้ พร้อมจะเรียนรู้บทเรียนนี้ไปพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลย นิทานอีสปกระต่ายกับหนู กระต่ายผอมกระหร่องตัวหนึ่ง เดินหิวโซหาอาหารเรื่อยมาจนถึงยุ้งเก็บข้าวโพดของชาวไร่แห่งหนึ่ง กระต่ายเห็นรูที่พวกหนู เจาะยุ้งเอาไว้ จึงมุดลอดรูเข้าไปกินข้าวโพดในยุ้งจนอิ่มแปร่และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย อยู่ในยุ้งนานหลายวันจนตัวอ้วนพี อยู่มาวันหนึ่ง กระต่ายเงี่ยหูฟังได้ยินชาวไร่คุยกันว่าจะนำข้าวโพดไปขายก็ตกใจกลัวถูกจับได้ วิ่งลนลานหาทางออกจากยุ้ง ตายละรูที่นี่มุดเข้าออกตรงไหนนะ ทำไมมีแต่รูเล็กๆล่ะ พวกหนูเห็นเข้าก็พากันหัวเราะลั่นพูดว่า โธ่เอ๋ย เจ้ากระต่ายจำไม่ได้หรือไงว่าเจ้าลอดเข้ามาทางรูเล็กๆ คงต้องรอให้เจ้าผอมเสียก่อนจึงจะกลับออกไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่านิทานเรื่องกระต่ายกับหนู สอนให้รู้ว่า อย่าเห็นแก่กินจนลืมตัว กระต่ายมัวแต่กินจนอ้วนพี ลืมนึกถึงตอนที่ต้องออกจากยุ้ง สอนให้รู้จักประมาณตน ไม่ตะกละตะกลามจนเกินไป จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี การที่กระต่ายใฝ่หาแต่ความสุขสบาย จนลืมนึกถึงความปลอดภัยของตนเอง ทำให้ต้องพบกับความเดือดร้อนในภายหลัง คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทำสิ่งใด การกระทำทุกอย่างย่อมมีผลที่ตามมา การคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจทำสิ่งใด จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก อย่าหลงระเริงไปกับสิ่งภายนอก ความสุขสบายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือสถานที่ แต่เกิดจากความสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจต่างหาก จงฟังคำเตือนของผู้มีประสบการณ์ พวกหนูพยายามเตือนกระต่ายแล้ว แต่กระต่ายกลับไม่ฟัง จนสุดท้ายต้องติดอยู่ในยุ้ง สอนให้รู้จักรับฟังคำเตือนของผู้ใหญ่ หรือผู้มีประสบการณ์ สรุปนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้จักประมาณตน ไม่โลภมาก คิดให้รอบคอบ และรู้จักรับฟังคำเตือนของผู้อื่น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับนิทานเรื่องนี้เพื่อนๆ มีความคิดเห็นกันอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อันโมนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ชวนมาฟังพี่อมรเล่านิทานรวมเรื่องราวข้อคิดสอนใจให้เราได้เรียนรู้ที่กันแต่เรื่องดีๆดูแล้วสนุกและให้สาระคติ รวมไว้ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิดและคติสอนใจ เรื่องราวที่สอนให้เราได้คิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ชวนมาฟังพี่อมรเล่านิทานเรื่องราวทั้งหมดที่นี่ให้คุณได้ดูได้ฟังกันแบบจุใจสนุกและได้ข้อคิดสอนใจ นิทานอีสปจบแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่อมรด้วยนะ รวมไว้ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิดและคติสอนใจรวมไว้ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิดและคติสอนใจ เรื่องราวสอนให้เราได้คิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต เรื่องราวสอนให้เราได้คิด ให้เราที่สอนใจ